สวัสดีครับ แล้ววันนี้พบกับ Product Expert ต้นอีกครั้งแล้วนะครับผม ซึ่งเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี้ก็จะมีออปชันหนึ่งหรือฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยที่เราต้องได้ใช้แทบทุกวันเลย นั่นก็คือที่ปัดน้ำฝนครับ แล้ววันนี้ต้นจะมาบอกจุดต่างๆ ว่าการปัดน้ำฝนต่างๆ สัญลักษณ์รูปต่างๆ ที่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้างครับ สำหรับก้านปัดน้ำฝนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกเต็มมากมายไปหมดเลยนะครับ จะเป็น Mist Off Auto Low High อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ในแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายที่จะมีแตกต่างกัน และวันนี้นะครับต้นอยู่กับ All New Isuzu Mu-X นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าก้านปัดน้ำฝนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์มีตัวหนังสือบอกเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งนั่นคือมีหลายฟังก์ชันให้เลือกการใช้งานครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนอกจากการใช้งานปกติแล้วเนี่ย All New Isuzu Mu-X ของเรายังมีฟังก์ชันที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้อีกด้วยครับ จะเป็นยังไงนั้นมาดูเลย ถ้าไล่ตามสัญลักษณ์นะครับ Mist M I S T ตัวแรกนั่นคือการกระดกนิ้วขึ้นไปด้านบน หนึ่งครั้ง จะทำให้เกิดการปัดน้ำฝนตามที่เรากดปุ่มเนี่ยดันขึ้นไปด้านบนเนี่ยค้างไว้นะครับผมนะปล่อยลงมาซึ่งอยู่ในสถานะปกติก็จะเป็น off ก็คือปิดการปัดน้ำฝนไม่ต้องใช้งานนะครับ ตัวไฮไลท์สำคัญจะอยู่นี่ครับที่ตัวนี้คำว่าออโต้ กดที่ปัดน้ำฝนลงมาคลิกลงมาหนึ่งครั้ง จะเข้าสู่ระบบออโต้ครับ เมื่อมีน้ำหรือน้ำฝนมากระทบที่หน้ากระจกแล้วโดนบริเวณเซ็นเซอร์ ซึ่งก็จะอยู่ตรงช่วงบริเวณกลาง กระจกนี้นะครับ จะทำให้ก้านปัดน้ำฝนเด้งขึ้นมาทันทีเลยนี่ครับ นี่คือการทำงานแบบที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ เมื่อมีน้ำปุ๊บนะครับแน่ เซ็นเซอร์ทำงานที่ปัดน้ำฝนทำงานทันทีนะครับ กดลงมาหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นลักษณะ low แอล โอ ก็คือก้านปัดน้ำฝนแบบความเร็วต่ำนะครับผมส่วนล่างสุดก็จะเป็นแบบ high ก้านปัดน้ำฝนความเร็วสูงครับ และด้านในวงแหวนนะครับผมก็จะเป็นการตั้งระดับความเร็วนะการหน่วงเวลาของระดับการปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับซึ่งถ้าด้านล่างสุดก็คือการหน่วงเวลาน้อยนั่นคือปัดเร็วนั่นเองนะครับด้านบนสุดก็จะเป็นหน่วงเวลามากก็คือปัดช้านะครับสำหรับรถครอบครัวที่มีกระจกบานหลังที่เป็นประตูหลังด้วยนะครับก็จะมีที่ก้านปัดน้ำฝนหลังด้วย วิธีการเปิดก็กดสวิตช์ด้านนอกสุดกดขึ้นมานะครับการสวิตช์ด้านหลังก็จะทำงานการปัดน้ำฝนด้านหลังทำงานนะครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงวิธีการเติมน้ำที่ฉีดกระจกกันนะคะของ isuzu นะคะจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะเป็นสีเหลืองนะคะมันจะมีสัญลักษณ์ที่ฉีดกระจกอยู่นะคะส่วนน้ำที่ใช้เติมเนี่ยดีมแนะนำเป็นน้ำดื่มเนาะไม่แนะนำเป็นน้ำประปานะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดพวกตะกันตะกอนนะคะทำให้ไปอุดตันได้จ้าวิธีการเติมนะคะเราก็เปิดฝาขึ้นมานะคะแล้วก็เติมลงไปได้เลยแบบนี้นะคะจนเต็มได้เลยนะคะส่วนพวกสารหล่อลื่นนะคะอย่างเช่นพวกซันไลต์อะไรเงี้ยค่ะก็ใส่ได้ปริมาณเล็กน้อยนะคะแต่ทางที่ดีก็ไม่ควรใส่นะคะ
สำหรับที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นทริคและสาระดีๆในการใช้รถในหน้าฝนนี้นะครับไม่ว่าเป็นระบบที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนออโต้
ใช่
แล้วก็จะมีเรื่องของน้องดีมก็การ
การเติมน้ำปัดกระจก
อ่าเติมน้ำฉีดกระจกนะครับน้ำล้างกระจกน้องดีมบอกให้แนะนำให้ใช้น้ำอะไรนะ
ใช่ น้ำดื่มค่ะ ไม่แนะนำน้ำประปานะคะ
อ่า ใช้น้ำดื่มก็จะดีดีที่สุดเลยดีกว่านะครับผมนะและสำหรับคราวหน้านะต้นแล้วก็น้องบีมจะมีอะไรมานำเสนอเป็นทริคเล็กๆในการใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็น isuzu หรือแบรนด์อื่นๆนะครับก็จะมีมาให้แน่นอนครับ
ที่สุดใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาน้ำลงมาแก้วหนึ่งมีงานให้ทำแก้วน้ำธรรมดาเนี่ยน้ำในตู้ตู้
A few minutes later.
นี่ครับนี่คือการทำงานแบบที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับเมื่อมีน้ำปุ๊บนะครับแน่เซ็นเซอร์ทำงานที่ปัดน้ำฝนทำงานทันทีนะครับ